สวัสดีค่ะ พบกับโบและ The Duangdara Tarot อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นดวงรายปักษ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนา16 ค่ะ 16 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ก็เป็นดวงรายปักษ์เนาะหรือเป็นแบบหรือว่าเป็น Biweekly นะคะ ก็ ไม่มีกองให้เลือกนะคะ ก็ของคนเกิดวันอังคารนะคะ อันนี้โบจะใช้เปิดเป็น พลังงานของคุณนะคะ 10 ใบ แล้วก็สำหรับนี้ Wandering Star Tarot นะคะ เปิดเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะอาจจะสรวนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างสรวนหน่อย <laughs> อัดคลิปมาเยอะแล้วหลายคลิปแล้วของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยค่ะ เป็นคลิปสุดท้าย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เห็นไหมเนี่ยสรวนสรวนจริงๆเลยคนเกิดวันอังคาร หมายถึงโบเนี่ยค่ะสรวนจริงๆ กรีดไพ่ก่อนนะจ๊ะ โอเค มา ชื่อคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวโบขอดูพลังงานของคุณในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวโบจัดไพ่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไพ่มันตกขอบอะ <laughs> ชื่อ มีเอฟเฟกต์ด้วยโดยที่ไม่ต้อง เติมเอฟเฟกต์นะคะ ก็โอเค พลังงานของคุณคนที่เกิดวันอังคารนะคะ โบมองว่า ถือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดี มันไม่ได้มีเรื่องเครียดหรือว่ามีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้คุณต้องรู้สึกเหนื่อยใจนะ แต่คุณเหนื่อยด้วยตัวของคุณเอง มี เรื่องให้คุณต้อง วิตกกังวลด้วยตัวของคุณเองอะ มันอาจจะเป็นแบบเหมือนมันเป็นความวิตกเล็กๆของคุณ จากการกระทำก่อนๆ หรือจากการกระทำในอดีตของคุณที่คุณไม่ได้ทำ ที่คุณเคยทำมาเมื่อนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณ เหมือน ไม่ move on กับมัน ไม่ move on กับ ในจุดนั้นนะคะที่คุณได้ทำไปแล้ว อาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำคุณนะคะ แต่คุณ ขอโทษนะ คุณอาจจะยังเหมือน ไม่โตเป็นผู้ใหญ่ที่เพียงพอ คุณพยายามแสดงออกด้วย ว่าคุณไม่ได้เครียดกับมัน คุณไม่สนใจใครคุณไม่สนใจคำพูดหรือการกระทำนั้นน่ะ คนที่เข้ามาเหมือน ให้คำแนะนำกับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นพี่ของคุณ เป็นพ่อของคุณ เป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศี สิงห์ ราศีเมษ ราศีพฤษภได้นะคะ เมษสิงห์ มังกรได้ คือเขาต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ เขาเข้ามาเพื่อเหมือนควบคุมคุณ แต่ดัน ให้ความ ไม่ใช้คำพูดที่ต้องใช้คำว่า ใช้คำพูดที่ไม่รักษาน้ำใจคุณ แต่เขามีความเป็นห่วงคุณนะ แต่คุณเหมือนคุณเป็นเด็กที่ยังเหมือนไม่โตอะค่ะ ก่อนหน้านี้โบมองว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องแบบ แย่มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก โบมองว่าเป็นในเรื่องของความรัก และการเงิน คุณอาจจะถูก คุณไม่สนใจ คือถามว่ามีคนเข้ามา เกี่ยวพันกับคุณค่อนข้างเยอะหรือคำพูดอะค่ะ แต่คุณไม่เก็บคำพูดเหล่านั้นมา ไม่เก็บมาฟังอะค่ะ แต่คุณ มีเรื่องเก่าๆในอดีตของคุณที่คุณเคยไปกระทำเอาไว้อะ มันตามมาหลอกหลอนคุณ แล้วทำให้คุณ เหมือนหลับสนิทนะ คุณหลับสนิทได้เลย แต่ว่า มันดันกลับ เหมือนสบายใจ แต่ก็ยังมีความ ไม่สบายใจอยู่ แล้วตอนนี้คุณเป็นเหมือนแบบพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง เลือกทำแต่จับจุดไม่ได้ว่าจะทำอะไรยังไงดี มันเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ เรื่องให้คุณทำอะเยอะมากเลย แต่ว่าคุณยังโฟกัสไม่ได้สักทีว่าสมมุติ คุณมีสิ่งที่คุณสนใจอยากทำมากเลย อ่านหนังสือคุณก็ทำ อยากเสริมสวยคุณก็ทำ อยากมีบ้าน อยากสร้างบ้าน อยากทำนู่นอยากทำนั่นอยากทำเนี่ย มันเยอะไปหมดเลย เหมือนตอนนี้เขาเรียกว่าไงนะ มันฟุ้งอะค่ะ สิ่งที่คุณอยากทำมันฟุ้งเยอะมาก แต่ว่า มันไม่สามารถเอื้อมมือหรือว่าคว้าไปได้เลย สมมุติคุณอยากลดน้ำหนัก แต่ว่ามันก็ยังแบบ เอ้ย ไม่อะเหมือนเขาเรียกว่ายังไงคุณมีอะไรให้ทำเยอะแต่ว่ามันไม่เป็นแบบมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอันนึงอะค่ะ เนาะใช่ แล้วทีเนี้ย มันก็เลยดูไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ะพลังงานของคุณดูแบบ ใช้คำพูดยากอะค่ะ คุณแบบ คุณมีเรื่องเครียดแต่ก็ไม่ได้แสดงออกว่าคุณเครียดอะ โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่คนเดียวตอนกลางคืนในห้องหรือแบบต่อให้คุณมีคนรอบตัวอยู่ด้วยอะ คุณกลับเหมือนแบบ ตัวคนเดียว มันแบบ เนาะ อธิบายยากอะค่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันดีกว่าในแต่ละด้านเอาเริ่มที่ด้านการงานก่อน ใช่ ขอดูการงานก่อนนะคะ สำหรับการงานนะบัวมองว่ามันไปในทิศทางที่ดีนะคุณมีอิสระในการทำงานคุณทำงาน ไปได้เรื่อยๆของคุณนะคะตามที่คุณ เขาเรียกว่าไงอะตามปกติงานของคุณถ้ามันมีอะไรที่คุณต้องทำคุณก็คือทำตาม daily ของคุณได้เลยทำตามสิ่งที่คุณควรทำในแต่ละวันได้เลยคุณรู้ด้วยว่าวันวันหนึ่งคุณเหมือนวางแผนไว้แล้วอะค่ะว่าวันวันหนึ่งคุณต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วคุณก็ทำ ด้วยจิตใจที่มีความสุข ที่แบบ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย energy อะค่ะ แล้วจะเรียกว่ายังไงดีอะเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวางานเข้าไม่ใช่เงินงานเข้ามือซ้ายออกมือขวา มันไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลขนาดนั้น กับในเรื่องของการงานเพียงแต่ว่าให้คุณระวังนะ คุณอาจจะไปผิดทาง สมมุติมันไม่ใช่ผิดทางอย่างนั้นมันไม่ใช่ผิดทางแบบนั้นสมมุติถ้าคุณเป็นเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะขับรถผิดทางแล้วทีนี้มันต้องแบบ จากที่อาจจะต้องยูเทิร์นใช่ปะ แต่คุณขับตรงไปอย่างเงี้ยจากที่ยูเทิร์นเนี่ย ปุ๊บนึงก็ถึงแล้วแต่คุณทีนี้มันทำให้คุณเสียเวลา หรืออันนี้พีคสุดเลยคือ ชื่อถนนในประเทศไทยดูดีๆนะโดยเฉพาะในแถบกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะถนนเทพารักษ์เทพรัตน์เทพรักษ์อย่างเงี้ยค่ะ ดูดีๆนะ เพราะว่าโบเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ ไม่ใช่โบเจอเองนะคะ เป็นคนใกล้ตัวของโบเนี่ยค่ะ เทพารักษ์ เทพารักษ์ ชื่อถนนเทพ รักษ์ แต่เพื่อนเข้าใจว่า อยู่คือเทพารักษ์ใกล้ๆ สรุปคือนุ่นจะไปเทพรักษ์ ต้องออกจาก ที่ทำงาน เขาเรียกว่ายังไงอะ ข้าวกลางวันไม่ได้กินเพื่อไปให้ทันนัดพบลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานคุณต้องดูดีๆ มันอาจจะ ทำให้คุณ เขาเรียกยังไงอะ คุณมีแผนของคุณในการทำงานอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้คุณผิดแผน ได้ เนาะ มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าถ้ามันผิดแผนแล้วอะ คุณต้อง พยายามมองให้เป็นบวกและไม่กดดันตัวเอง คุณรับมือได้ เอาจริงๆคุณรับมือได้ แค่ต้องแก้ไข ไปตามเฉพาะหน้า อย่ากดดันตัวเอง ทุกอย่างมันไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ คนเรามันพลาดได้ อย่าโทษตัวเองนะคะ อย่าโทษตัวเอง จริงๆนะคะ กับเรื่องของการงานนะ โอเค มาต่อในเรื่องของการเงินดีกว่า กับบางอย่างนะ ในเรื่องของการงาน คุณอาจมองว่าคุณอาจจะเปลี่ยนความคิด ยากนิดนึงนะ กับเรื่องของการงาน คุณอาจจะมีบางเรื่องที่คุณ มีตรรกะ หรือทฤษฎีหรือความเชื่อที่มันปลูกฝังคุณเอาไว้อะค่ะ ที่คุณถูกปลูกฝัง แล้วคุณยึดถือความเชื่อนั้น ทฤษฎีนั้น หรือความเชื่อนั้นอะ มันเป็นแบบ คุณคิดแบบนั้น มานานแล้วจะให้คุณเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ หรือคุณเชื่อแบบ สมมติเราได้รับความเชื่อที่ว่า ห้ามกินข้าวซ้อนจานแล้วจะมีผัว2คนอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเชื่อมาอย่างนั้นมานานแล้วมันเป็นแบบสิ่งที่ถูกปลูกฝังมา จะให้ลบออกไปมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ดูไร้สาระจังเลยอะ การเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินเลย ไพ่ออกมากับหัวหมดเลย <laughs> โอเค แต่ว่าไม่มีไพ่เงินขึ้นเลย ไม่มีไพ่เหรียญขึ้นเลยอะไร โบมองว่าการเงินของคุณมันเป็นในลักษณะที่ อยู่ตัว มันพอดีตัว แต่คุณเป็นพอดีตัวที่คุณต้อง รัดเข็มขัด เพื่อที่จะไม่ให้คุณ เครียด หรือกดดันทางการเงิน คุณรู้ว่าคุณควรใช้จ่ายเท่าไหร่ คุณใช้จ่ายได้ที่เท่าไหร่ ต้องบอกคำนี้ดีกว่า อาจจะนะ อาจจะเพราะคุณโดนอะไรบางอย่างเนี่ย คนเนี้ย คนที่เขาเกิด ช่วงพฤษภา ช่วงราศีพฤษภ พวกเนี้ยค่ะ เมษพฤษภ เขาอาจจะเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของการเงินของคุณก็ได้ แต่คุณ ดันแสดงออกว่าคุณไม่เครียดอะ แต่คุณก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะ เงินมันไม่ได้เข้าขนาดนั้น แค่คุณแบบ มันพอดีตัว คุณมี 30,000 คุณใช้ 30,000 คุณไม่ได้มีเก็บอะ แล้วมันเป็นภาวะที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มี 30,000 คุณอาจจะใช้ 33,000 ก็ได้ 33,000 คุณต้องไปแคะกระปุกของคุณเพิ่มอะ บางที 33,000 นี้ 3,000 จะเรียกว่ายังไงอะ มันจะเรียกว่า 3,000 ก็ไม่ได้อะ คุณอาจจะต้องแบบ 30,300 อะ ไปแคะกระปุกมาใช้มาหมุนก่อนอะ แต่มันก็ไม่ได้แบบ คุณไม่ได้เครียดกับการเงินขนาดนั้นแล้วอะค่ะ คุณรู้ คุณอาจจะผ่านสภาวะทางการเงินที่เครียดมาแล้ว ตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบ ไปเรื่อยๆอะ กับสภาวะทางการเงิน ช่างมัน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันไม่ได้อู้ฟู่เหมือนเดิม แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เครียด มันเป็นสภาวะของคนอยู่ตัวมากกว่ากับสภาวะทางการเงินนะคะ ประมาณนี้ของคนที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักเลยดีกว่า โดยโบจะแยกเป็น 3 แบบนะ ก็คือคนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ ดูความรัก คนโสดนะคะ โบมองว่าคุณจะไปโฟกัสที่การงานของคุณ หรือว่า คุณไปโฟกัสที่ เรื่องของคุณมากกว่า คุณไม่เปิดใจให้ใคร หรือคุณไม่เปิด ขอปิดอันนี้นิดนึง คุณไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิต คุณทำอะไรก็ตาม ในสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่ให้เรื่องของความรัก ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา คุณไม่เปิดโอกาสให้ ถามว่า คนบางคนถ้ามีคนเก่าๆอะ คนเก่าๆก็อยากกลับมา แต่คุณก็ไม่เปิดโอกาสให้คนเก่าๆเข้ามา ถามว่ามีคนใหม่เข้ามาไหม ก็มี แต่คุณก็ไม่สนใจเหมือนกัน ไม่อยากเอา เรื่องของคนอื่น หรือเรื่องของใครก็ตามเข้ามา คุณไปโฟกัสที่การงาน ตัวตนของคุณ การได้ไปเที่ยวกัน เป็นโสดของตัวเองก็ดีอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ต่อมาเป็นคนมีคนคุย โบมองว่าการมีคนคุยของคุณ คุณจะไปโฟกัสที่ตัวเองก่อนตอนนี้ คือยังมีการพูดคุยอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ได้มากเท่าเดิม คุณอาจจะคุยกับเพื่อน คุณอาจจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนมากกว่า คนคุยของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้คนคุยของคุณเขามีอะไรบางอย่างที่แบบปิดบังคุณหรือเปล่าอะ มันดูแหม่งๆ อย่างเงี้ยค่ะ คุณแบบเริ่มเอ๊ะอะ เริ่มเอ๊ะ การเอ๊ะดีนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนคุย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเรียกว่ายังไง เห็นอะไรมากขึ้น คือคุณไม่ได้มองแต่ด้านดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวอะ เนาะ ซึ่งมันถือเป็นเรื่องดี สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือแบบคนที่กำลัง work ในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีเรื่องของคุณที่คุณอยากทำ คุณอยากไปเที่ยวกับเพื่อน คุณอยากไป อันเนี้ยในเรื่องของคนคุยมันเลยแบบ เขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเปย์เขา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเปย์เขาเยอะมาก มันก็เลยทำให้แบบ อ้าว ไม่เห็นเปย์เราเหมือนเดิมเลย มีอะไรหรือเปล่านะ เขาอาจโบมองว่าเขาอาจจะเริ่มสงสัยด้วยซ้ำว่า คุณมีคนคุยคนอื่นๆอีกหรือเปล่า คุณน่าจะมีช้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสงสัยคุณนะ ซึ่งคุณอาจจะมีหรือมี อันนี้เป็นเรื่องของคุณ นะคะ ส่วน คนมีคู่ โบมองว่าช่วงนี้คุณมีกิจกรรมร่วมกันน้อย แล้วก็คุยกันน้อย เพราะว่าคุณหรือว่าคู่ของคุณน่ะ มีเรื่องที่ให้โฟกัส คู่ของคุณหรือว่าคุณในช่วงนี้อาจจะ ต้องมีทริปในการทำงานไปพบลูกค้าเยอะขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นการทำงานไง คุณจะต้องมีเหตุผล แล้วก็ทำอะไรด้วยเหตุผล อย่าให้ตัวเองแบบ เขาเรียกว่ายังไง อย่าให้อะไรมาบังตา อย่าเพิ่งไปแวกใส่เขา หรืออย่าเพิ่งไปวากใส่เขา มีตรรกะและเหตุผล ในการคุยกัน อย่าให้ความเงียบเป็นคำตอบ หรือถ้าคุณถามอะไรไปแล้ว อย่าใช้อารมณ์ อย่าให้อารมณ์นำทางอะ ในเรื่องที่แบบ ทำไมกลับบ้านดึกอะ ทำไมไปไหนมา ทำไมไม่ตอบอะ ถามไปอย่างเงี้ย ถามเขาไป ถามด้วยเขา เอาน้ำเย็นเข้ารูปอะค่ะ ที่รักทำอะไรอยู่หรอ ทำไมกลับช้าจังเลย ที่รักไปหาลูกค้ามาหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุยกันดีๆค่ะ แต่คุณเอ๊ะอยู่แล้ว คุณมีเอ๊ะในใจแหละว่า คือถามว่าคุณรู้ เขาเรียกไง สัญชาตญาณของผู้หญิงอะ รู้ว่า เขาไปไหนเขาทำอะไร ซึ่งคุณก็รู้อะแต่ว่าแบบบางทีอยากหาเรื่องอะ มันมีคำพูดที่เขาว่า เอ้ยไม่ได้ทะเลาะกันนานแล้วอะจัดสักหน่อยดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าจับผิด นะ อย่าให้ตัวเองเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ แล้วเวลาคุยอะอย่างที่บอกว่าคุยด้วยเอาน้ำเย็นเข้าลูบคุยด้วยเหตุผล อย่าคุยด้วยความแบบหน้ามืดตามัวแบบโมโหว่าก็เธอไม่ยอมตอบฉันน่ะอะไรเงี้ยไม่เอา นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารยังไงโบฝากคุณคนวันอังคารติดต่อไม่ใช่ติดต่อ ติดตามคลิปต่อๆไปของโบด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบที่เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย